อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับ มีดใหม่นะครับ แต่งมีดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดใหม่มีดเก่านะครับ เราจะให้มีดเสร็จเร็วนะครับ เราต้องใช้หินหยาบนะครับ หยาบที่ใช้เป็นหินลับมีดพร้านะครับ ก็จะถูตรงไหนนะครับ ถ้าถูข้างใน ถูไม่ได้แน่นอนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เราต้องถูทางด้านนอกนะครับ ถูยังไงนะครับ ที่หูนะครับ ถูนี้นะครับ แล้วเราค่อยตั้งหินให้เสมอนะครับ ถู แล้วมีดจะเสร็จเร็วนะครับ มันจะแต่งง่ายขึ้น เราไม่ต้องออกแรงกดนะครับ แค่ออกแรง ออกแรงฝนเท่านั้นนะครับ ตั้งหินให้เสมอนะครับ อย่าสุ่ม มันจะดีกว่าเราใช้หินเจียนะครับ หินเจียเดี๋ยว ถ้าเราเจียไม่เป็นเดี๋ยวมันคมมีดจะอ่อนนะครับ ทางด้านนอกนะครับ ถูทางด้านนอก ตรงไหนที่มันไม่เสมอนะครับ เราใช้หินหยาบถูเลย หินก้อนใหญ่นะครับ แล้วมันจะไม่เปลืองหินหยาบก้อนเล็กๆนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ถูจนเสมอนะครับ แต่ถ้าเราจะสุ่มทางด้านนอกเราก็สุ่มได้นะครับ ที่พุง ถูแล้วก็ดูด้วยนะครับ อย่าไม่ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เสมอนะครับ ส่วนมากที่ลับแล้วเสีย เพราะว่าไม่ค่อยดูนะครับ เราต้องรู้จักสังเกตว่าหินกินไปทางไหนแล้วนะครับ เราต้องดูว่าหินกินไปยังไงนะครับ มีดจะบางเร็วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่กดเปลือก เพราะว่าเราตั้งหินนะครับ เสมอเรียบ เวลาถู ชุนไปทางด้านหน้าแล้วก็ชักกลับมาทางด้านหลังนะครับ นะครับ เดี๋ยว เมื่อเราถูทางด้านในมันจะง่ายนะครับ มันจะง่ายมาก ดูด้วยนะครับว่าเสมอหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่เสมอ ต้องแต่งเยอะนะครับ เราต้องถูดูให้มันเสมอตลอดนะครับ ที่หู เราอย่าสุ่มคมเข้ามานะครับ อย่าสุ่มคมเข้ามา มันจะไม่กดเปลือก นี้เราก็จะถูจากทางด้านในออกทางด้านนอกนะครับ ที่หูมีดนะครับ คลิปที่แล้วก็มีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไมค์มันชาร์จไม่เข้านะครับ เราก็ตั้งหินเอียงเลยนะครับ ประมาณ 30 องศา ตรงข้างเดือยนะครับ บางแล้วนะครับ เราต้องใช้หินเบียดสันมีดนะครับ เพื่อไม่ให้ปลายหินไปโดนข้างเดือยนะครับ เพราะข้างเดือยบางเลย นะครับ เริ่มบางแล้วนะครับ มีดที่ลับนะครับ ถ้าคมมันเริ่มหนาเราก็ใช้หินหยาบ หินก้อนใหญ่นะครับ ถูทางด้านนอกก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามีดเมื่อเราใช้ไปสักประมาณ 3-4 วันมีดก็เริ่มคม ก็เริ่มจะหนาขึ้นนะครับ เพราะว่าเราลับกับหินละเอียดนะครับ คมมีดจะหนาขึ้น มีดเขาพระจะลับ แต่งง่าย ลับง่ายทุกรุ่นนะครับ เพราะว่างานเขาตีมานะครับ เขาละเอียด แล้วก็ใบมีดก็ไม่หนาจนเกินนะครับ รุ่นนี้เป็นเขาพระด้ามดำนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อไปได้ที่เพจอุดมทองนะครับ มีดกรีดยาง ครับ ฝั่งทางด้านพุงนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ เหลือนิดเดียว เรียบร้อยนะครับ ทางด้าน นี่ก็เหลือรายละเอียดนะครับ ที่ต้องเก็บ ตรงนี้หนาอยู่นิดนึง ต้องใช้หินก้อนเล็กนะครับ ใช้หินก้อนเล็กๆ นะครับ ถู ถ้าก้อนใหญ่มันจะบังสายตานะครับ แล้วมันจะเข้าตามข้างร่องเดือยยากนะครับ ถูไปถูมาเดี๋ยวมันจะไปกินตรงอื่นนะครับ โอเคครับ เริ่มจะได้ที่นะครับ ตรงนี้นิดเดียวนะครับ มันเข้าไม่ถึงนะครับ มัน นี่นะครับ เราต้องถูจากมุมไล่ไป หินจะเสียหมดนะครับ ถ้าถูที่มุม จะกินหินมาก นะครับ มันไม่เสมอตรงนี้นะครับ ตรงที่ปลายเล็บผมนะครับ มันไม่เสมออยู่นิดนึงนะครับ คมมีดก็ต้องนะครับ ที่ปลายเล็บนะครับ มันต้องแต่งจากมุมไล่ให้เสมอนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ มันต้องเอาให้หมด โอเค เหลือข้างเดียวนิดเดียวนะครับ คือมันสั้นไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ก็จะเสร็จเร็วนะครับ สวยเลยนะครับ ก็ลงหินเบอร์ 600 นะครับ ให้รอยหินหยาบมันหมดนะครับ ก่อนที่จะลงหินละเอียด ก็เล่มหนึ่งแต่งไม่ต่ำกว่า 20 นาทีนะครับ ทั้งแต่งทั้งลับนะครับ แต่ถ้าใครดูจนจบ ก็สามารถแต่งลับเองได้เลยนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ FC หลายๆ ท่านนะครับ ที่ดูแล้วก็ลับมีดเป็นนะครับ แต่งเป็น หลายๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามารับชม ถูให้รอยหินหยาบนะครับ ออกให้หมด แล้วคมมีดเรามันจะละเอียด เวลากินมันจะไม่ดังสากๆ นะครับ มันจะนิ่ม มันจะละเอียด น้ำยางก็จะออกดี แต่ถ้าเราลับรอยหินหยาบออกไม่หมดนะครับ มีดคมแต่ว่าน้ำยางออกไม่ค่อยดีนะครับ พอลงหินละเอียดได้เลยนะครับ ถ้าเราถูกับหินลับมีดพร้านะครับ ก้อนใหญ่ๆ ทางด้านนอก เราก็จะลับจะแต่งทางด้านในนะครับ กับหินก้อนเล็กๆ มันจะง่าย ก็สำคัญนะครับ การแต่งมีด เราต้องให้ทางด้านนอกเสมอ เพราะว่าคมมีดทางด้านนอกนะครับ ที่เป็นตัวปาดท่อน้ำยางนะครับ หินก้อนใหญ่ที่ผมใช้เมื่อกี้ ยังกินเนื้อเหล็กช้านะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ก็จะกินเร็วแล้วก็มีดก็จะคมเร็วนะครับ มีดจะบางเร็ว ผมก็ไม่ได้กรีดยางหลายวันแล้วนะครับ ฝนตก เดี๋ยวต้องตรวจเช็คมีดสักหน่อยนะครับว่า ขึ้นสนิมหรือยังนะครับ ก็ลับตั้งไว้ คิดว่าจะได้กรีด ไม่ได้กรีดนะครับ ก็มัวแต่แต่งมีดไม่ได้ดูนะครับ ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ถูไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับ ตรงที่รอยหินหยาบนะครับ มันไม่หมด มีดจะขึ้นสนิมง่าย ก็ใช้เวลานะครับ 20 กว่านาทีนะครับ นี่นะครับ จะกดเล็บ มันจะกด มันจะกินเล็บนะครับ มีดถ้ากินเล็บยังไงก็กรีดยางได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ